อยากจัดฟันค่ะหมอแต่ไม่อยากถอนฟันเลยทำยังไงได้บ้างเราจะจัดฟันได้หรือเปล่า หมอมีคำตอบให้ค่ะ คนไข้หลายๆคนนะคะ มีความเชื่อที่ว่าการจัดฟันน่ะจะต้องมีการถอนฟันกรามน้อยหลังเขี้ยวออกเสมอไปเท่านั้น หมอให้คำตอบแบบนี้เลยนะ เป็นความเชื่อที่ ผิดค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดฟันร่วมกับการถอนฟันทุกเคสนะคะ เราจะต้องพิจารณาวางแผนการรักษาให้มันเหมาะสมเป็นเคสเคสไปนะคะ และต้องรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเราถอนฟันในการจัดฟันเนี่ยเพื่อเราต้องการช่องว่างในการเรียงตัวของฟัน เช่น เราต้องการช่องว่างในการอ่าคลี่ฟันซ้อนเกที่มันเบียดตัวกันอยู่เนี่ยให้มันคลายออกมา หรือเราต้องการช่องว่างอ่ะในการดึงฟันที่มันเหยินเนี่ยให้มันยุบเข้ามานะคะ ทีนี้ถ้าคนไข้ไม่มีฟันซ้อนเก ถ้าคนไข้ไม่ได้มีฟันเหยิน อันนี้คนไข้ก็ไม่ต้องถอนฟัน และนอกจากการถอนฟันที่จะทำให้เกิดช่องว่างในการเรียงตัวของฟันแล้วนะคะ หมอจัดฟันเนี่ยสามารถมีวิธีอื่นในการหาช่องว่างได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีแค่การถอนฟันอย่างเดียว วิธีการหาช่องว่างนะ นอกจากถอนฟันเราก็จะมีการกรอฟันให้มีขนาดเล็กลง ก็สามารถมีช่องว่างเกิดขึ้นได้นะคะ หรือเราสามารถขยายขากรรไกรให้มันกว้างออก ก็เกิดช่องว่างเหมือนกัน หรือการใส่สกรูนะคะ เพื่อใช้ช่องว่างของฟันทางด้านหลังที่เป็นฟันคุด ดึงฟันให้ยุบตัวเข้าไปในช่องว่างฟันคุด อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการหาช่องว่างระหว่างงานจัดฟัน ไม่จำเป็นจะต้องมีแค่การถอนฟันอย่างเดียวนะคะ มีวิธีอื่นอีกตั้งหลายวิธี แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป เป็นหน้าที่ของหมอนะคะ ที่จะต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนไป เพราะฉะนั้นถ้าหากสมมติว่าคนไข้อยากจัดฟันนะ แล้วคนไข้ไม่อยากถอนฟัน บอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวล ให้มาปรึกษาจัดฟันก่อนนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องถอนฟันทุกเคสค่ะ